กินกิน เอาน้องมากินกันเร็วมาเร็ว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 บล็อกไหน กินกันเร็ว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  เตี้ยให้น้องกินด้วย เตี้ยให้น้องกินด้วยเร็ว กินเดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยวเตี้ยยังกินได้นะคะ เดี๋ยวว่าโตไวมากเลย เออกินตามไม่ต้องเท่าแง่งงั่งอยู่ เออ เอาใส่แมงวันตอมอืม แมงวันตอม เอาไม่มากินนะเธอมาเร็ว น้องไม่กินนะลูกอืม น้องที่ยืนคอยอยู่เนอะที่ริมถนนก็มี เออเออแมงวัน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 